สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมมี รายงานข่าวจากประเทศอังกฤษนะครับ มาแจ้งให้ท่านผู้ฟัง ขออภัยครับ ได้รับทราบนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์เจ้า แล้วก็ ไม่ เห็นด้วย กับพฤติกรรมของคนที่ เห็นต่างนะครับ แล้วก็รักเจ้าอย่างบ้าคลั่ง แล้วก็ไปละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้อื่น นะครับ แต่วันนี้นะครับ เมื่อมีข่าวคืบหน้ามาแล้วเห็นพี่น้องไทยเราเนี่ยนะครับ ด้วยความที่ ถูกปั่นหัวให้รักยังไงก็แล้วแต่จนกระทั่งลืมสตินะครับ แล้วก็ไปกระทำการใดๆ จนกระทั่ง มันมีผลกระทบต่อชีวิตของตัวเอง แล้วถึงขนาดต้อง เข้าคุกเข้าตาราง และไม่ใช่คุกตารางในประเทศไทยซะด้วย เป็นคุกตารางที่ต่างประเทศ นะครับ ก็ ไม่ได้มีความสุขนะครับ แต่ว่าจะต้องมารายงานข่าวนะครับ ตามที่มีพี่น้องร้องขอแล้วก็มีการส่งข่าวมาให้นะครับ แล้วก็จะขออนุญาตเตือนสติพี่น้องนะครับ ให้ตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลให้พี่น้องได้นำไปพิจารณานะครับ ที่อังกฤษนะครับเขามีการดำเนินการคดีความของ ดีเจเคนนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แล้วก็ตอนนี้เท่าที่ทราบนะครับ กรณีของ UCLA นั้น นะครับ คุณหมอนะครับพีระนะครับ ก็น่าจะ มีกระบวนการบีบคั้นเข้าไปเหมือนกันนะครับ เพราะพฤติกรรมที่ว่านั้นเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมาก สังคมอเมริกันเขาไม่ยอมรับ นะครับ UCLA เนี่ยเมื่อโดนกระแสกดดัน วันหนึ่งก็ต้อง take action นะครับ ถึงแม้ว่าหมอคนนี้จะเก่งยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็คงจะต้องมีความจำเป็นที่ต้องดำเนินการนะครับ อย่างน้อยก็ต้องเป็น ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปนะครับ ไปดูข่าวที่ส่งมาจากเพื่อนผู้สื่อข่าวที่อังกฤษนะครับ ข่าวส่งมาก็นะครับ เพิ่งจะเป็นการพิพากษากันไปเมื่อวันที่ 26 นี่เองนะครับ ก็ไม่ใช่พิพากษาอย่างเดียวก็คือเข้าไปนะครับสารภาพนะครับ ชะตากรรมคนรักเจ้าดีเจเคนต้องเข้าคุกอังกฤษนะครับ มีท่านที่เขียนมานะครับ ท่านบอกอย่างนี้ว่า ดีเจเคนเนี่ย appear in court on Tuesday August 26 นะครับเมื่อรืนนี้นะครับ โทษทีเมื่อวันซืนนี้นะครับ ดีเจเคนได้ไปปรากฏตัวที่ศาลนะครับตามคำนัดก็คือวันที่ 26 นะครับ and pleaded guilty แล้วก็ไปสารภาพบอกว่าผิดนะครับ บอกว่าผิดยอมรับผิดแล้วนะครับ He will be sentenced on this September 16th at Bromley Magistrates Court นะครับ ก็จะไปนะ ตัดสินโทษนะครับถูกตัดสินโทษวันที่ 16 เดือนกันยายนนี้ นะครับ Here's what the Crown Prosecution Service says นะครับก็หน่วยงานที่เป็นอัยการเขาเนี่ยนะครับเขาได้ประกาศอย่างเป็นทางการอย่างนี้นะครับว่า ทิติพันธ์ เรืองรอดนะครับ ผมไม่จำนามสกุลไม่ได้ก็ทิติพันธ์เรืองรอดนะครับรุ่งโรจน์ เรืองรอดนะครับ แล้วแต่ว่าสะกดกันยังไงนะหรือ ดีเจเคนเนี่ย age 34 อายุ 34 ปีแล้วนะครับ เกิดปี 90 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์วันที่ 19 นะครับ เขาบอกว่าทิติพันธ์เนี่ย a disc jockey ก็ DJ เนี่ย of Lawrence Close White City Estate London นะครับ West 12 นะครับ W12 ก็บอกที่อยู่นะครับว่าเป็น DJ อยู่ที่สถานที่แห่งนี้นะครับ was charged with criminal damage and possession of an imitation firearm on August 14th นะครับ ก็ปรากฏว่า ถูกชาร์จถูกตั้งข้อกล่าวหานะครับ ว่านะได้ทำให้เกิดความเสียหายซึ่งเป็น อาชญากรรมนะครับ แล้วก็มี การครอบครอง นะครับอาวุธ imitation คืออาวุธเทียมนะครับ เมื่อวันที่ 14 เดือน สิงหาคมที่ผ่านมา นั่นคือวันที่เขาตั้งข้อกล่าวหานะครับ He has been bailed to appear at Bromley Magistrates Court on 26 August ก็หลังจากที่แจ้งข้อกล่าวหาแล้วจับตัวไปแล้วก็ นะให้ประกันตัวออกไป แล้วก็ให้มาปรากฏตัวที่ศาลวันที่ 26 ตามที่เราเคยได้บอกไว้นะครับ วันนี้ได้ปรากฏตัวแล้วนะครับ แล้วก็ได้ plead guilty นะครับ แล้วก็จะมา ฟังคำตัดสินว่าเขาจะตัดสินให้จำคุกอะไรเท่าไหร่อย่างไรเนี่ยนะครับเขาจะศาลจะกรุณาแค่ไหนวันที่ ในเดือนกันยายนนะครับ วันที่ 16 เดือนกันยายน นะครับ แล้วก็เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า Rungrot was initially arrested on June 21st on suspicion of criminal damage นะครับ ก็ถูกจับตัวกุมตัวนะครับ เมื่อวันที่ 21 เดือนมิถุนายน ในข้อหาว่าตั้งข้อสงสัยว่านะจะเป็น criminal damage เป็นคนที่ไปก่ออาชญากรรมที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่นนะครับ นะฟังข่าวนี้แล้วก็เข้าใจว่าไม่น่าจะรอดครับ อย่างน้อยต้องจำคุกนะครับ แต่การสารภาพก็อาจจะทำให้มีการลดโทษอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับนะครับน้องโรส แล้วก็ครอบครัวคนที่เกี่ยวข้องนั้น ก็อาจจะไม่ได้รุนแรงมาก ครับ แต่ว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นคดีอาชญากรรม แล้วก็มันจะบันทึกไว้ในประวัติ นะครับ แล้วก็ไปอยู่ในคุกอังกฤษนี่ พี่น้องต้องนึกภาพนะครับ ประเทศอังกฤษเนี่ย ถึงแม้จะดูเหมือนเป็นประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย สังคมเขาก็ยังมีประเภทที่มีคนล้าหลังหัวรุนแรง แล้วก็ประเภทขี้เมาเยอะนะครับ ไปอยู่ในคุกนี่ดีเจเคนก็หน้าขาวๆตี๋ๆซะด้วยนี่ไม่รู้ว่า <laughs> นะครับจะเป็นยังไงแต่ก็ประเทศพัฒนาแล้วนี่ก็แม้กระทั่งอเมริกาเนี่ยเรื่องความปลอดภัยในสถานกักกันอย่างนั้นนะครับมัน ไม่มีใครประกันอะไรได้นะครับ นะเป็นโลกของคนที่นะเขา กล้านชีวิตแล้วก็นะครับโหดร้ายจริงๆแล้วก็แกร่งจริงๆดีเจเคนเนี่ย นะครับก็ขู่จะทำร้ายผู้หญิงนะครับคือสันดานนี่ก็คือไม่ใช่สุภาพบุรุษแล้วล่ะนะครับคนที่กล้ามาทำกับผู้หญิงเนี่ย นะครับต่อให้ผู้หญิงมันทำผิดยังไงก็ตามครับผมว่าถ้าคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะ เราจะไม่สามารถไปทำอะไรอย่างนั้นได้ นะครับต่อให้มันผิดละเมิดต่อตัวเราเองกันชัดๆเนี่ย นะครับเราจะไปกล้าทำอะไรเขาอย่างนั้นน่ะถึงขนาดเอาปืนไปจะไปยิงผู้หญิงแล้วก็มีดาราคนที่อยู่ประเทศไทยนะครับ สังคมเจริญแล้วเขาไม่ยอมรับพี่น้อง เราต้องเข้าใจว่าอยู่ประเทศไหนวัฒนธรรมเขาเป็นอย่างไรแล้วในอเมริกานี่อีกนะครับเนี่ยคุณหมอพีระเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องไปดูชะตากรรมนะครับ แล้วก็วันนี้แรงกดดันเข้าไปเนี่ยมันเริ่มชัดเจนขึ้น นะครับแล้ววันนี้กระแสมันกระทบไปถึงฮาร์วาร์ดแล้วก็มหาลัยหลายที่นะครับที่จะรับเงินสนับสนุนจากประเทศไทยเนี่ยแล้วโปรแกรมที่จะรับเงินสนับสนุนจาก กลุ่มผลประโยชน์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยวันนี้ก็เป็นที่กระทบกระเทือนกันไปทั่ว แล้วก็มีการพูดคุยกันมากพอสมควรนะครับ ก็นี่แหละมันก็ถือว่าเป็น สิ่งที่นะครับได้เกิดขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นบทเรียนให้กับหลายฝ่ายนะครับ ก็เอามาฝากให้พี่น้องนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ท่านรักกษัตริย์ภูมิพลท่านถามดูให้ดีเถอะว่า ท่านเคยได้ประโยชน์ตรงๆจากกษัตริย์ภูมิพลหรือว่าท่านกษัตริย์ภูมิพลนั้นนะได้เคยคุ้มครอง นะครับเป็นห่วงเป็นใยท่านแสดงเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่ท่านเนี่ยจริงๆตรงๆหรือไม่แล้วการที่คุณโรสเขาพูดเขาด่าอย่างนั้นหรือว่าพวกผมที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างนี้ นะครับ ถามจริงๆว่าถ้ามันไม่มีเหตุผลไม่มี เขาความเป็นจริงนั้นมันจะไปทำอะไรกษัตริย์ภูมิพลได้ล่ะครับ นะครับมันจะไปทำอะไรได้เพราะตัวท่านก็ไม่เชื่อถ้ามันไม่จริงท่านก็ไม่เชื่อแล้วท่านไปกลัวทำไมว่าคนอื่นเขาจะเชื่อ สิ่งใดที่มันไม่จริงสิ่งใดที่มันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีย่อมจะไม่มีคนเชื่อและยิ่งหยาบโลนหยาบคายนะครับมันก็ยิ่งทำลายตัวคนพูดอีก แล้วท่านจะไปเป็นเดือดเป็นร้อนกับเขาทำไม นะครับ อันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดกันแล้วกันนะครับ นะแล้วก็ถ้าท่านเป็นเดือดเป็นร้อนเนี่ย หาข้อมูลมาตีโต้สิครับ ถ้าท่านรักกษัตริย์นักท่านจะปกป้องต้องเอาข้อมูลความจริงมาเพราะวันนี้ต้องสู้กันที่ความจริงนะประชาชนนี่ไม่มีใครบังคับใครให้เชื่อได้หรอก แต่ข้อมูลความจริงเท่านั้นที่ทำให้คนเนี่ย นะเกิดความเชื่อขึ้นอย่างเต็มใจนะครับถ้าท่านรักกษัตริย์ภูมิพลเอาความจริงมาตีแผ่สิครับผมเองก็ยังเปิดรับว่าถ้ามีข้อมูลที่ผมเห็นกับตา นะครับประจักษ์ได้ด้วยใจด้วยมันสมองนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริง ผมเข้าใจผิดผมยินดีครับจะเป็นคนที่ลุกขึ้นมาอวยเจ้าให้ท่านได้เห็นแล้วก็ใช้ข้อมูลด้านตรงข้ามนั้นนะครับ ปกป้องสถาบันให้ท่านได้เห็น นะครับผมไม่ได้เกิดมาเพื่อจะเป็นศัตรูกับสถาบันแต่ผมเกิดมาเพื่อที่จะนะใช้เสรีภาพทางวิชาการในการนำเสนอให้กับพี่น้องด้วยเจตนารมณ์ที่หวังดีกับคนทุกฝ่ายผมไม่เคยเป็นศัตรูกับใครนะครับ อยู่มาเนี่ยเราก็เป็นพี่น้องคนไทยเมื่อก่อนเคยภูมิใจนะครับไปที่ไหนได้ยินเสียงคนไทยเนี่ยอยู่ต่างประเทศเหมือนเสียงสวรรค์แต่วันนี้เนี่ยนะครับมันอะไรมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับมีความหวาดกลัวมีความไม่มั่นใจนะครับมีความหวาดระแวง นะครับเกิดขึ้นระหว่างคนไทยด้วยกันตัวผมเองก็อาจจะเป็นบ้างแต่ว่าก็มั่นใจว่านะครับเราไม่ได้กลัวอะไรใครนะครับ เรื่องการทำร้ายอะไรต่างๆในบ้านเมืองเขาเจริญแล้วเนี่ยนะครับคุณจะมาทำลักษณะอย่างนั้นเนี่ยตำรวจที่นี่นี่ ไม่เกิน5นาทีครับโผล่ไม่ว่าเหตุเกิดที่ไหนครับ แล้วก็ในที่สาธารณะนะครับก็โอ้โห นะครับสังคมเขาไม่ปล่อยให้มีการทำร้ายกันแบบง่ายๆยกเว้นไปอยู่ในย่านที่มันเป็นแก๊งเป็นย่านที่แม้กระทั่งตำรวจเองก็ไม่ปลอดภัยนั่นนะ แล้วพฤติกรรมแม้กระทั่งการใช้วาจาการถูกเนื้อต้องตัวทำไม่ได้เลยนะครับประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย สิทธิส่วนบุคคลนั้นนะครับ จะไปละเมิดไม่ได้ยกเว้นท่านทำผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ใช้ความรุนแรง นะครับอันนั้นอาจจะมีการละเมิดในจุดที่ท่านไม่สามารถจะอ้างสิทธิ์ความเป็นส่วนตัวได้ นะครับ แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยพลเรือนทั่วไปจะมาจับเนื้อต้องตัวกันนี่มันไม่ได้นะครับแม้กระทั่งคำพูดถ้ามันหลงผิดไปอย่างพีระเนี่ยจริงๆนะเราก็พอจะเข้าใจได้ถ้าบริบทสังคมไทยก็ไม่มีอะไรไอ้นี่เจอกันแม่งจะเอาให้มันเลือดคลั่งในสมองเลยอะไรเงี้ย ก็อาจจะดูเหมือนไม่รุนแรงก็คงเป็นเรื่องคำพูดนะครับจริงๆไอ้หมอนะครับลักษณะอย่างนั้นไอ้เด็กเรียนเก่งมันจะมีสักกี่คนที่มันนะครับจะมีปัญญาไปตีไปต่อยกับใครได้ลองไปตบคนอื่นเขาสิลองมาตบผมเนี่ยหมอวีระนะครับเนี่ยหมอพีระเนี่ยลองมาเจอกับผมสิครับ แล้วจะได้รู้ว่านะครับ ไอ้คุณนะคุณอาจจะคิดว่าคุณเรียนเก่งคุณมีฐานะอะไรทั้งหมดแต่ว่าในเชิงสรีระคุณไม่สามารถจะไปทำร้ายคนอื่นนะครับโดยที่เขาก็มีตีนมีมือเหมือนกันแล้วโดยเฉพาะในกฎหมายประเทศอเมริกาเนี่ยคุณลองต่อยก่อนนี่ครับ คุณลองสัมผัสร่างกายคนอื่นก่อนสิครับแล้วถ้าคุณทำคนอื่นตายเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะรอด จากนะ กรงเล็บของกฎหมายที่มันศักดิ์สิทธิ์ได้หรือนะครับแล้วคุณจะหนีรอดได้ยังไง ก็เป็นการพูดโดยที่นะครับไม่ยั้งสตินะครับแล้วไม่ดูฐานะตัวเองไม่ดูว่าตัวเองพูดอยู่ที่ไหนก็คิดว่าทวีตนั่นนะไปที่ไหนก็ได้แต่บังเอิญทวีตเป็นภาษาอังกฤษ นะครับแล้วคนที่เขาติดตามอยู่มันมีไงครับ นะฮะการ search หาสมัยนี้มันทำได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงเป็นบทเรียนนะผมไม่อยากให้พี่น้องนะคนไหนเนี่ยที่รักเจ้าซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ จนกว่าพี่น้องจะเชื่อด้วยตัวเองว่าเอาละเรารักแต่ก็จะหลงแล้วก็ต้องมาเข้าใจว่าวันนี้ปัญหาของประเทศไทยต้องแก้กันด้วยหลักการ นะครับด้วยความเข้าใจร่วมกันว่าปัญหาประเทศชาติอยู่ที่ไหน แล้วหลักในการจะดันประเทศไปข้างหน้านั้นจะเอาคนดีนะคนที่รักเจ้าเอานโยบายแนวทางที่จะต้องรักษาเจ้าอำนาจของเจ้าและผลกลุ่มผลประโยชน์ที่ได้ประโยชน์จากการมีเจ้าอยู่นั้นหรือว่าจะเอาหลักประชาธิปไตย นะครับเอาหลักนิติรัฐนิติธรรมเอาหลักเสียงส่วนใหญ่เอาหลักการที่ให้เกียรติประชาชนทุกคนหลักสิทธิมนุษยชนหลักการที่ทหารไม่ยุ่งการเมือง หลักการที่การเมืองแก้โดยการเมืองให้ประชาชนเป็นคนตัดสินหลักการที่กระบวนการยุติธรรมไม่ถูกผูกโยงไปกับสถาบันใดๆใครจะบงการอะไรไม่ได้แต่เป็นไปตามหลักการสากล นะครับ นี่ แล้วก็อาจจะเป็นหลักการเรื่องความเห็นต่างซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของ สังคมโลกสังคมประชาธิปไตยนะครับ นี่ก็ฝากเป็นข้อคิดให้กับพี่น้องทุกท่านไปก็แล้วกันนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคนรักคุณดีเจเคนด้วยนะครับก็หวังว่านี่จะเป็นแค่ สิ่งเล็กๆน้อยๆความเสียหายที่มันเกิดขึ้น ที่มันไม่เลวร้ายจนเกินไปแล้วก็จะไม่มีอะไรที่มันเลวร้ายกว่านี้นะครับ เมื่อได้บทเรียนในชีวิตแล้วคุณก็ก้มหน้าก้มตาทำในสิ่งที่มันถูกมันควรมันเหมาะสมกับกาลเทศะและยุคสมัยนะครับและที่สำคัญก็อย่าไปทำกฎผิดกฎหมายอีกนะครับโดยรักและปรารถนาดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ